สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาถึงที่สถานีรถไฟฟ้ากรุงธนบุรี และเราก็จะไปขึ้นต่อนะครับ ไปที่ รถไฟฟ้าสายสีทอง เพื่อไปต่อที่ห้างไอคอนสยามครับผม มาครับ มา ตามกันไปครับผม แล้วเราก็มาขึ้น รถไฟฟ้าสายสีทองด้วยกันครับ มาครับ มาครับ ขึ้นรถไฟฟ้าสายสีทองเรียบร้อยแล้วครับ มานั่งอยู่ด้านหน้าสุดเลย จะได้เก็บภาพบรรยากาศสวยๆมาฝากทุกคนครับผม ไปกันต่อครับ ก็มาถึงไอคอนสยามแล้วครับผม ขอขอบคุณพี่รปภ.สถานีรถไฟฟ้าสายสีทองด้วยครับ ไป ลงลิฟต์กันครับ ไปต่อครับ ตอนนี้เราก็ลงลิฟต์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม มาดูห้องน้ำสำหรับผู้สูงอายุและคนพิการหน่อยครับ เห็นไหมครับ ที่สถานีรถไฟฟ้า สายสีทองนะครับ สถานีใหม่ๆก็จะมีห้องน้ำสำหรับผู้สูงอายุและคนพิการ ด้วยครับผม ไป เข้าห้างไอคอนสยามกันดีกว่า เชิญครับ เข้าตัวไอคอนสยามเรียบร้อยแล้วครับ ไปครับ เราก็จะไปหาลิฟต์ ลงลิฟต์เพื่อที่จะ เราลงไปริมแม่น้ำเจ้าพระยากัน ไปครับ ไปกันต่อครับ เรามาสังเกตลิฟต์ ด้วยกันครับผม ลิฟต์มีความสะดวกสบายมากครับ นี่ครับ ไม่สูงครับ สูงประมาณ 70-80 เซนครับ คนพิการอย่างพวกเราก็สามารถกดได้ครับผม ผู้สูงอายุก็กดได้ครับ ไปครับ ลิฟต์ที่ห้างไอคอนสยามบอกได้เลยครับ กว้างมากๆ 3 คันกับอีก 3 คนยืนได้อย่างสบายๆครับผม ไป กันต่อครับผม ขอบอกได้เลยนะครับว่าที่ห้างไอคอนสยามสะดวกสบายมากๆจริงๆครับผมลิฟต์ ถ้าท่านใดที่นั่งรถเข็นวีลแชร์มาคนเดียวก็สามารถ กดได้สบายๆมีทางลาดทุก จุด เนี่ยครับอย่างที่ผมไปนะครับตอนนี้กำลังมุ่งหน้าไปที่ ริมแม่น้ำเจ้าพระยาครับ วิวบรรยากาศสวยๆมีหลายๆคนที่ไปถ่ายรูปกันเยอะมากมายนะครับผมไปครับไป เราไปอยู่ที่โล่งๆกันดีกว่าครับจะได้หายใจสะดวกๆกันครับ ช่วงสถานการณ์โควิด -19 แบบนี้ ไปหาที่คนน้อยๆกันดีกว่าไปครับผม ถึงแล้วครับวิวสวยๆริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่ห้างไอคอนสยาม มาถึงแล้วครับผม สวัสดีครับตอนนี้ผมก็มาถึงที่ห้างไอคอนสยามเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม วันนี้เดินทางด้วยรถไฟฟ้า BTS นะครับ นั่งจากสถานีสายหยุดนะครับมาต่อที่สถานีสยาม จากสยามเสร็จปุ๊บก็มากรุงธนบุรี นะครับผมแล้วก็มาเนี่ยครับสถานีทองครับเข้าห้างไอคอนสยามเลยครับผม บรรยากาศริมแม่น้ำเจ้าพระยา มันสดชื่นครับ เมื่อเหนื่อยๆ เรามาอยู่ริมน้ำเพื่อว่ามาชาร์จแบต ให้กับ ตัวเราเอง วันนี้สิ่งที่ผมได้เห็น และได้พบนะครับคือเนี่ยเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ อาม่า นะครับ ครอบครัว บรรยากาศแบบนี้หาดูได้ยากนะครับผม ที่ไหนนะครับมีสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับผม ที่นั่นก็จะพบจะเจอ ความสุขรอยยิ้มเล็กๆจากครอบครัว ที่มีผู้สูงอายุ มาแล้ว ท่านสบายใจมาแล้วท่านได้พบกับ เขาเรียกว่าสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับผม ก็อยากให้ ผู้ประกอบการ ห้างสรรพสินค้าทั่วๆไปนะครับมารวมถึง โรงแรมทุกโรงแรมที่ไหน มี อารยสถาปัตย์ ผมบอกได้เลยนะครับว่าที่นั่นก็จะพบและเจอรอยยิ้มแบบนี้ นะครับผม เห็นไหมครับก็เดี๋ยวให้ดูนะครับ เห็นไหมฮะเห็นไหม มีรอยยิ้ม อาม่ายิ้มกับ หลานๆ นะครับ ขอฝากด้วยนะครับผม บ้านเมืองเราจะสวยได้ ถ้าทุกคนร่วมมือร่วมใจกันทำ ที่นี่ไอคอนสยามครับ